You're my beautiful girl, beautiful girl. 그대는 아름다운 나의 beautiful.
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำเครื่องสำอางยี่ห้อใหม่ที่จริงไม่ใหม่นะ เป็นยี่ห้อที่เปิดมานานแล้วนะคะเพียงแต่ว่า
เดี๋ยวหยิบถุงหยิบถุง
เเขามีการหายไปพักหนึ่งในประเทศไทยแต่กลับมาใหม่คราวนี้กลับมาแรงกว่าเดิมนะคะ ยี่ห้ออะไร Missha ค่ะนะคะ หลายคนนะคะคงจะเคยคุ้นหน้าคุ้นตาหรืออาจจะเคยได้ใช้ผลิตภัณฑ์เขาแล้วเนาะก็คือเขาเนี่ยมีการออกไปจากประเทศไทยแล้วก็กลับเข้ามาใหม่นะคะ เป็นการ renovate แบรนด์นะคะ เครื่องสำอางเขาผลิตภัณฑ์เขานะคะ มีการปรับสูตรนะคะ ปรับรูปลักษณ์ให้ดู high-end มากยิ่งขึ้นค่ะ แต่ราคาก็ยังเป็นราคาที่เราเอื้อมถึงได้นะคะ
เกาหลีค่ะ
เกาหลีใช่มาจากเกาหลีจ้ะ
ใครอยากสวยสไตล์เกาหลี
อืม โอเค พูดถึง Missha ก่อนวันก่อนนะคะ วันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ เรามีการไปงานเปิดตัวร้านเขาอย่างเป็นทางการค่ะ ที่สยามสแควร์ซอย สิบเอ็ด นะคะช็อปนะคะ เป็นช็อปแรกในประเทศไทยค่ะ บรรยากาศร้านก็เป็นร้านเล็กๆ แต่อบอุ่นนะคะ ผลิตภัณฑ์เยอะมาก
เยอะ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 จริง
เออเยอะจริงๆ แล้วก็เขาได้เออนำพรีเซนเตอร์นะคะ เป็น
ๆดงบังชิกิ
ได้ค่ะ ดงบังชิงกินะคะสองคนนะคะ มาเปิดงานนี้ด้วยนะคะ เพราะเขาเป็นพรีเซนเตอร์ตัวครีมที่เป็นตัว Snail นะคะ กับ บี บี ครีมนั่นเอง
ตอนนี้ Missha เขาก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ขึ้นมาหลายตัวนะคะ ก็มีทั้งผลิตภัณฑ์บำรุงหน้าเนาะ
อืม
พวก treat ต่างๆของหน้า แล้วก็มีมาสก์มีอะไรหลายๆอย่าง มีเอ่อ
ลายของ makeup แล้วก็
เมคอัพ
body care ด้วย
อืม แล้วก็ body care แล้วก็ตัวยาทาเล็บก็มี เดี๋ยวจะมีรูปมาให้ดูหลังวิดีโอนะคนละกล่องนะคะสีชมพูนี้
อืม ได้มั้ย ค่ะ
ตา Missha เห็นไหมสีชมพูนี้คือเอ่อ
อืม
makeup นะคะ ส่วนสีฟ้านี้จะเป็นอ่า
skincare ค่ะ skincare อืม
สำหรับใบหน้า โอเค
หาพูดอะไรก่อน
ดูสกินแคร์ก่อนก็ได้ค่ะ สกินแคร์นะคะ
ค่ะ
วันนี้ก็ตัวที่ลองใช้แล้วนะ
อืม
จุ๊บลองใช้ตัวนี้นะ แต่ว่ามันใช้แบบสักตั้งแต่วันอาทิตย์อะสี่วันมั้ง ก็คืออาจจะยังไม่ได้เห็นผลอะไรมากมายนะคะ แต่ว่าตัวนี้หน้าตาเขาจะเป็นอ่าอย่างเงี้ยค่ะ เป็นน้ำใสๆ น้ำใสๆ เหมือนอ่าของแบรนด์หนึ่งที่ดังๆเนี่ยค่ะ
ใช่
ที่ขายอยู่ในไทย ก็คือแต่แบรนด์นั้นจะราคาสูงมาก อันนี้เป็นราคาที่เอื้อมถึง แต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้ให้ list ราคามานะคะ แต่เขาบอกว่า
อืม
ราคามันไม่แพงมากอะค่ะ จริงๆแล้วต้องไปลองลอง test แล้วก็ลองดูราคาที่ช็อปกันเอง แต่ว่าอันนี้ใช้แล้วรู้สึกว่าเออก็ก็เบาสบายหน้านะ แล้วก็เออไม่ได้ทำให้รู้สึกเหมือนกับว่าระคายเคืองอะจริงๆแล้วจุ๊บแพ้ง่ายไงนู้นนี้ลองอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยลอง แต่ว่าอันนี้พอดีมันไม่มีกลิ่นนะ ไม่มีน้ำหอมใดๆ
อืม
อืม ก็เหมือนกับใช้คล้ายๆโทนเนอร์อะค่ะ ก็เอา
อืม
แปะ
เป็น essence เนอะ
ทาทาอะไรประมาณเนี้ย อืม ก็ใช้ตัวแรกก่อนอย่างอื่น อะไรประมาณนี้เดี๋ยวลองลองแล้วเดี๋ยวมันได้ผลยังไงจะมาบอกอันนี้ใช้ไปแค่สามสี่วันนะ
ชื่ออะไรตัวนี้
ตัวนี้ชื่อว่า The First Treatment Essence
Essence อืม The First Treatment Essence
ก็เป็นน้ำแบบเนี้ย อืม
ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้เป็น Super Aqua ค่ะ Detox Peeling Gel นะคะ ค่ะ อันนี้เห็นไหมเอ่ยไฟ ไฟจะไม่ค่อยโอเคเนาะ เออ ช่วยกันป้อง อาจจะดูข้างในดีกว่า ตัวนี้ใช้แล้วเหมือนกันนะคะ ก็คือหน้าตาจะเป็นเหมือนเนี้ยค่ะ
สำหรับใครต้องการเอ่อ
หลอดครีมกันแดด
เขาเรียกว่าอะไรนะมาร์คที่เอาไว้ ไม่ใช่มาร์คเป็น peeling
ไม่ใช่ไม่ใช่ เขาเรียกว่าเออ peeling คือ
เขาเรียกอะไร
คุณสมบัติเหมือนสครับอืมเพียงแต่ว่าตัวเนี้ยนะคะ
ครับเออ
ให้ใช้นะคะ จิ๊บอ่านฉลากภาษาเกาหลีแล้วเขาบอกว่าให้ใช้ตอนหน้าแห้ง แต่ว่าที่จริงจิ๊บคิดว่าหน้าหมาดหมาดที่สุดนะน่าจะดีเพราะว่าแห้งเกินไปมันจะเจ็บนะคะ ก็คือเราควรจะมีน้ำนิดๆอะไรเงี้ยพอสักเออ
ขัดแล้วรู้สึกไงบ้าง
ว่ามันออกมาเป็นขี้ไคลเลยนะ แบบเป็นแบบลอกๆเหมือนเป็นผิวเซลล์ผิวตายออกมาให้เห็นเลยทีเดียว ตัวเนี้ยพอขัดเสร็จแล้วหน้าหน้าเนียนแล้วก็ใสเพราะเหมือนกับว่าเซลล์ผิวพอเราแก่ค่ะ
สำหรับใครต้องการ
เออ
face scrub ตัวใหม่ค่ะ แนะนำให้ไปลองอชมที่ร้าน
ใช่
missha ดูเนาะ
อืม
ตัวนี้ Super Aqua Detox Peeling Gel นะคะ ลองดู
ขอแนะนำค่ะตัวนี้นะคะ
ตัวนี้เขาบอกว่าเด่นเด่นดังดังเด่นอืม
เด่นจริงๆนะคะ ก็คือทำมาจากอะไรเออครีมหอยทาก
ครีมหอยทาก เขาบอกว่า
ขอชื่อเต็มได้ไหม ขอชื่อเต็ม
อ่า
<laughs> Super Aqua เหมือนกัน
Cell Renew
อืม
Snail Cream Snail Cream เลยนะ
เออ snail cream
เข้าใจใช่ไหมคือแบบหอยทาก ฉันหอยทากจริงๆเขาบอกว่าเอ่อคนที่ทำฟาร์มหอยทากค่ะ
หอยแบบหอยกระดึบกระดึบทำมาจากหอยทาก
มือสวย จับหอยทากนู้นนี้มือสวยแต่หน้าเหี่ยว ก็เลยแบบว่าอุ๊ยตายแล้วทำไมมือสวยเพราะฉันจับหอยทากอะไรเงี้ยเขาก็เลยไปวิจงวิจัยแล้วก็เอาทำเป็นครีมบำรุงตัวนี้ขึ้นมา กับผิวหน้าเพื่อที่จะทำให้ผิวหน้าเต่งตึงเหมือนมือของคนที่เลี้ยงหอยทากอะไรประมาณเนี้ย
คิดว่าลักษณะมันเป็นคล้ายๆเจลนะ
ก็คือ
แบบไม่ไม่เชิงเป็นครีมมาก
ก็ก็หอยทาก
เออแล้วเขาบอกว่าตัวนี้นะคะจะทำให้รู้สึกตึงกระชับ
ใสๆอ่ะ
ชุ่มชื้นสุดๆนะคะ แล้วก็ผิวกระจ่างใสเนอะ ผิวดูอิ่มน้ำมากขึ้นนะคะ อ่อนโยนต่อผิวแล้วก็ช่วยกระชับรูขุมขนด้วย ช่วงนี้ครีมหอยทากแนวๆเนี้ยมาดังมาก เพราะว่าเขาวิจัยกันว่าเออหอยทากเนี่ยมันดีต่อผิวเรา เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะคะ ที่น่าสนใจเขาบอกว่าขายดีมากๆเลยในเกาหลี
อืม อันดับหนึ่ง
สาวเกาหลีชอบมากตัวนี้ โอเค
อันนี้ยังไม่ได้ลองเหมือนกันนะคะแต่เนื้อเนื้อน่าใช้ดีค่ะ
อืมยังไม่ได้ลอง
เป็นแบบเจลเจลดูไม่หนักเนาะ
อืม มีอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้เป็น Time Revolution ค่ะ เป็นเซรั่ม
อ่า Night Repair
อืม
เป็น Night Repair
ใช่
เดี๋ยวก่อนนะ
เป็นเหมือน dropper เมื่อกี้แอบไปดูมาแล้ว
ขอแกะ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 ให้ดู
หรือเปล่าเออใช่
แสดง เขาบอกว่าตัวนี้นะคะที่ฟังเขาบอกว่ามันแบบจะแนวว่าแบบ repair ผิวเวลากลางคืนเนาะ night repair อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเหมือนกับว่าเป็นเครื่องบำรุง อ๋อเขาบอกว่าเป็น day and night care ได้
อืม
อืม ก็คือประมาณว่า เป็นตัวสำหรับบำรุงผิวอะค่ะ Time Revolution Night Repair ก็คงจะช่วย คือฟังมาประมาณว่าช่วยเรื่องของริ้วรอยอะไรประมาณนี้ด้วยอืม
ริ้วรอยใช่
เพราะแบบว่าแนวว่า repair อะไรเงี้ย drop drop
เป็น dropper นะคะ
เงาคือแบบใสๆ เหนียวๆ นิ่มๆ นิดนึงอะคือแบบไม่ได้เป็นครีมแต่อย่างใด
อืม ใช่ อันนี้ก็เป็นตัว
ประมาณนี้
repair ตัวนี้ศูนย์
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าลองเมื่อไหร่จะบอกนะคะ แต่เขาบอกว่าเอ่อตัวนี้ก็ขายดีเหมือนกันในเกาหลีขายดีมากๆเลย
อ๋อใช้หลังโทนเนอร์จ้ะ ตัวนี้ใช้หลังโทนเนอร์เหมือนเป็นตัว boost
ใช่หลังโทนเนอร์ เหมือนเป็น essence เนาะ
ให้แบบ repair ก่อน แล้วค่อยลง essence ที่เรามีตามไป หรือเซรั่มที่มีตามแล้วของตัวเอ่อบำรุง
วันนี้อาจจะลงละเอียดลงรายละเอียดได้ไม่เยอะนะ เพราะว่าเราสองคนยังไม่ได้ใช้นะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวจิ๊บลองใช้แล้วเดี๋ยวจิ๊บโพสเป็นรูปหรือว่าความรู้สึกลงไปใน่แฟนเพจทีละตัว
คอยๆบอกแล้วกัน แต่ว่าอันนี้เอามาอวดเฉยๆว่าเขามีสินค้าอะไรบ้าง คร่าวๆจริงๆแล้วมีเยอะกว่านี้เยอะ แต่อันนี้คือตัวที่เขาให้มาลอง
อ่ะอันนี้เป็น Immortal Youth Cream ค่ะ Immortal Youth Cream ตัวนี้นะคะชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าเป็น
Immortal เลยนะ เหมือนกัน
Immortal นะคะ ก็คือแบบว่าทำให้เรามีสุขภาพยศก็คืออะไร ดูเด็กตลอดไป forever นั่นเองนะคะ
เออเออ อะไรอย่างเงี้ย
ตัวนี้ก็คือเป็นครีมที่จริงมันมีเซรั่มด้วย แต่ว่าเอ่อทามิชาไม่ได้ส่งมาให้ลองใช้เนาะ ก็คือเวลาใช้ก็ใช้คู่กันก็คือ Immortal Youth Serum และ Immortal Youth Cream นะคะ ก็คือ
เป็นตัวเป็นเนื้อครีม
ใช้คู่กันจะทำให้หน้าเราดูเด็กตลอดไป
ใช้นิดเดียวค่ะ ตัวนี้เพราะมันเป็นเนื้อครีมเนาะ
อืม
เนื้อครีมเราไม่เน้นให้แบบโบกลงไปมากมายมันเหนียว
อืมใช้ประเทศไทยร้อนอะไรอย่างเงี้ยใช้นิดเดียวพอ
อืม
ก็จะได้ช่วยประหยัดด้วยเวลาเราใช้น้อยๆ
โอเคต่อไปเป็น makeup ค่ะ makeup มีหลายอย่างทีเดียว อ่า เริ่มเริ่มจากสิ่งแรกเลย อายแชโดว์วันนี้ใช้อยู่ อ่า เป็นตัวนี้ค่ะ ชื่อว่า
ชื่ออะไรจ๊ะ ไหนขอดูหน่อย
Signature Velvet Art Shadow กล่องแบบดูหรูมากอะ
ไฮโซ
ชนิดนี้อ่ะ อืม อันนี้เขาให้มาสองสีนะคะ เป็นสีชมพูม่วงๆกับสีออกส้มน้ำตาล
ส้ม orange อืม ของจุ๊บเบอร์อะไรอ่ะ
อันนี้วันวันนี้ใช้สีนี้
ไหนเดี๋ยวจะดูให้ ของคุณจุ๊บใช้เบอร์สิบสี่วันนี้นะคะ ชื่อ Pink Pink
Pink Combination
Pink นั่นเอง
Pink Combination เป็นสี
เออ
อ๋อ อาจจะไม่เห็นนะ มันสว่างเกิน
เดี๋ยวถ่ายรูปลงไปดีกว่า
เป็นสีชมพู เดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูทีหลังเนาะ เป็นสีชมพูม่วงๆนะคะ ก็คือเหมาะกับคนที่ตาสีน้ำตาลนะ ก็แต่งสีชมพูม่วงน่าจะเหมาะ เมื่อกี้ลองใช้แล้ว
อันนี้เป็นสีส้ม
ถ่ายรูปแล้วกัน มันไม่ค่อยนะ
เอออันนี้นี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้วนี่ต้องไกลๆอย่าไปไกลมากนี่ อันนี้เป็นสีส้มนั่นเป็นสีม่วงนะคะ
สิ่งนี้คือสิ่งที่ใช้อยู่นะคะอ่า
มีวิงวิงนิดหน่อยนะคะ
เพิ่งใช้วันนี้พิงค์คำ
ไม่ได้วิงมาก
แอบให้ดูใกล้ๆ มันอาจจะไม่ มันอาจจะเห็นสีไม่ชัดนะ เป็นชมพูอ่อนๆกับม่วงนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย อายแชโดว์ของเกาหลีเนี่ย เขาจะอาจจะไม่ได้มีแบบเม็ดสีที่หนาหนักเหมือนกับ เอ่อ
ทางยุโรป
เออ อเมริกาพวก
อเมริกา
Naked หรือว่าอะไรตามอะไรประมาณนี้ที่มันดังๆอะนะ แต่ว่าอันนี้เขาเป็นแบบแนวเกาหลีอะคุณนึกออกปะสาวเกาหลีอะเขาจะแบบ
ใสๆเออดูแบบวิงวิง
หวานหวานวิงวิงใสใสทาตาน้อยๆ
ใช่
เน้นอายไลเนอร์นิดหน่อยอะไรประมาณนี้ให้มันดูธรรมชาติที่สุด เพราะฉะนั้นใครที่เอ่อ แนวว่าไม่ชอบแต่งตาให้มันดำมืดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าไม่ชอบ
อืม จัดมาก
ใช้อายแชโดว์สีเข้มๆมากๆอย่างเงี้ยก็ก็แนะนำพวกอายแชโดว์ของเกาหลี อืมเพราะว่ามันจะออกมาเป็นแบบจางๆ
อืม
ใสๆ ดูเป็นธรรมชาติดูสดใสอ่อนวัยอะไรประมาณเนี้ย
ว่าตัว palette แนะนำให้ใช้เพราะว่าสาวๆที่แต่งหน้าเริ่มเริ่มแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยถ้ามี
อืม
palette เนี่ยมันจะง่ายมากในการเออใช่
ก็นี่ไงที่จะบอกว่ามันง่ายเพราะว่านี่มันมีสิ่งนี้มา
<laughs> ใช่มันมีเนี่ยไว้ออกข้างนอกนี่อย่างงี้เออ
เมื่อกี้เมื่อกี้ เมื่อกี้ก็มันมองไม่เห็นนะ เมื่อกี้ก็ทำตามเขาเหมือนกันนะ
เห็น
ก็คือทำตามขั้นตอนเนี้ยเขาก็จะบอกว่า
ใช่
ใช้เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามนู่นนี้นู่นนี้อย่างเงี้ยเออ
อืม
แต่
คือเขา
สองอันไม่เหมือนกันนะ
mix สีมาให้เรียบร้อยแล้วอะ
สองสีสองสีวิธีทาไม่เหมือนกัน
เออคือเราก็สามารถแต่งได้สวยเลยไม่ต้องไปคิดโอ้ฉันจะซื้อนู่นซื้อนี่
อืมก็ก็ถูกถูกก็ทำตามเขาไปแล้วก็จะได้สวยแบบที่เขาต้องการให้เราสวย
อืมโอเค
โอเค
ต่อไป blush blush on blush on อ่ะของเธอสีอะไร
blush ให้มาสองสี อันนี้สีชมพูนะคะ เขาบอกว่ามีประมาณสิบสีนะแลมีเยอะมากเลย
Sugar Mango Sugar Mango Sugar Mango
ออกมาเอามาเอามามาอ่ะ
กล่องเป็นแบบนี้ก่อน
แพ็กเกจเขางามนะ งามทุกอันเลยอ่ะ อันนี้แบบดูดิ มันจะเป็นแบบคล้ายๆยี่ห้ออะไรไหมที่เรารู้จัก
คลายคลายคลายฉันเห็นแล้วคลายคลายคลายอันนี้เป็นสีส้ม
สีชมพูชมพูอ่อนๆมากๆ และนี่ส้มอ่อนๆมากๆค่ะ คือจู๊บจะใช้ blush อยู่สองสีเหมือนกัน แต่ตอนแรกอะไม่ได้ใช้ยี่ห้อนี้อะ
สีกันตาย
เออคงคงจะรู้ว่าเป็นของอะไรที่จู๊บใช้ที่มันโหหน้าตาแบบนี้เลยเงี้ยจู๊บก็ใช้แค่สองสีเนี้ยน่าจะถูกใจเป็นสีอ่อนๆที่สามารถบิวได้สามารถทาให้มันแบบเยอะๆมันก็จะสีเข้มขึ้นมา
เออ อืม ก็นี่ไงคู่กับอายแชโดว์เมื่อกี้เลยอายแชโดว์ส้มเออ
ใสๆเป็นธรรมชาติสไตล์เกาหลีใครชอบสวยใสสไตล์เกาหลี
อ่ะต่อไปขอ
ต่อไปตัวนี้แล้วกัน
เขาขอบีบีเอาอะไรเอาอะไรก่อน
Goodbye Crease Eye Makeup Primer
อ่า อันนี้เขาเด่นมากเลยวันนั้น
ใครหา Eye Makeup Primer ที่สามารถซื้อได้ในประเทศไทยเราก็
มีนำเสนอแล้ว
เออเออประมาณนี้รู้สึกว่าหาง่ายแล้วก็ราคาไม่แพงมากนะคะ เขาบอกว่ามันจะเป็นหน้าตาเยี่ยงนี้
อืม
เขาบอกว่าขายดีมากจริงๆที่เกาหลีตัวนี้
อืม
แนะนำเป็นตัวแรกแต่ฉันพูดตัวหลัง
เออ <laughs> อันนี้เป็นสีขาวๆ
เป็นเป็นขาว
ที่จริงวันนั้นเขามีหลายสีนะเขามีแบบเหมือนกับอีกสีหนึ่งด้วยอย่างเงี้ยเออ
ๆอ๋ออ๋อใช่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 เขาบอกว่ามันจะมีสีเนื้อด้วย
อืม
อืม แต่อันนี้มันสีขาว
คือคุณสมบัตินะคะพอเราใช้ปุ๊บเนี่ยใช้ก่อนที่เราจะทาอายแชโดว์อะค่ะ
มองเห็นไหมเนี่ย มันมองไม่ค่อยเห็นนะคะ
มันจะทำให้
เป็นสีขาว
อายแชโดว์เราเนี่ยติดทนนานแล้วก็สีเนี่ย blend ง่ายขึ้นนะคะแล้วก็ยังเป็นตัวบำรุงด้วยในตัวใช่
สีชัดขึ้นด้วย เขาบอกว่าสำหรับสีใสๆเนี่ยค่ะ จะช่วยพวกเรื่องอ่าใต้ตาได้ด้วย Dark Circle
อืมทาลงมาข้างล่าง
สีขาวเนี่ย สำหรับ Dark Circle เธอลงมาข้างล่างได้ คือสามารถใช้ได้รอบตาไม่เฉพาะบนเปลือกตานะคะ
อืม
ไม่ทำให้เป็นคราบเนาะ เนื้อก็อ่าทาไปแล้วมันจะลื่นๆอ่ะ เหมือนจะซิลิโคนเล็กๆนะ ลื่นๆอะไรประมาณนี้เนาะ ไปลองอตัว tester กันดูนะคะ มีสองสีนะสำหรับ Eye Primer
ต่างกัน
Signature Technical Up Mascara
อืมเหมือนกันเพียงแต่หัวต่างกัน
ใช่ใช่มีสองตัวก็คือจริงๆแล้วยังไม่ได้ลอง
ก็คือมันจะมีรุ่นรุ่นรองกับรุ่น
เออเออ
volume
ใช่ใช่
หัวแปรงต่างกันนะคะแล้วเขาก็เคลมว่าทำให้ขนตายาวขึ้นหรือว่า volume ขึ้นนั่นเองก็ต้องลองไปลองดู
นี่ไงนี่ไงเขาบอกว่ามันจะมีตัวหนึ่งเป็น volume กับตัวหนึ่งเป็นอ่ายาวอ่ะ
อืม ใช่มียาวกับ volume อ่ะลองหัวดิดูสิ
อันนี้ยาว
มาแกะกันให้ดูเดี๋ยวนี้เลย
แพ็กเกจเขาแบบสวยเนาะ
ไฮโซ ชอบดูสิ
งาม อ่ะ volume
ไหน เออ อันนี้ลอง ลองมันจะเป็นโค
งอน้งอนงอนงอน
งๆนะคะเป็นงอนงอน volume ก็จะเป็นพู่ๆอ่ะเนาะก็คือ ถามเขาว่า waterproof ไหมเขาบอกว่าไม่ waterproof แต
เขาบอกว่าไม่ proof แต่
่
สามารถแบบแนวชีวิตประจำวันไม่เลอะแน่นอนอืมประมาณว่าถ้าว่ายน้ำอาจจะมีปัญหาแต่ว่าในชีวิตประจำวันโอเค
เหงื่อไหลใครย้อยได้เออเขาบอกว่า เออเพราะว่าเราคงไม่ได้บัสมาสคาร่าลงไปว่ายน้ำหรอกมั้งอืม
เขาเคลมมาเยี่ยงนี้ โอเคสำหรับใครที่ไม่ชอบมาสคาร่า waterproof
อ่าตัวนี้นะคะเป็น Signature Glam Art Triple Lip เอส พี เอฟ สิบ ค่ะทำไมถึงเป็น Triple Lip ตัวนี้เขาบอกว่าเก๋มากสำหรับเขา เพราะว่าเขาใช้ได้ถึงสาม step ทีเดียวนะคะ step แรกนะคะเขาบอกว่าใช้ทาบางๆเนี่ยเป็นตัว tint ค่ะ พอเป็น tint เสร็จแล้วปุ๊บนะคะ เรารอสักพักหนึ่งเราทาครั้งที่สองลงไป มันจะกลายเป็น gloss นะคะ พอทา gloss เสร็จยังไม่พออ่ะฉันยังไม่พอฉันอยากจะจัดเต็มทาครั้งที่สามปุ๊บกลายเป็นลิปสติกได้ค่ะ ก็คือทาได้สามชั้นนะคะแล้วแต่คนชอบ
เดี๋ยวไว้ถ่ายรูปให้ดูดีกว่าเนาะอันนี้มันไม่น่าชัด
อืมเอออันนี้จิ๊บชอบถ่ายรูปอะเดี๋ยวเดี๋ยวจิ๊บจะทาแล้วก็ถ่ายรูป
มันอาจจะไม่ชัดแต่เวลาทาแบบในวิดี่โออะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้ลองใช้
ใช อันนี้สีอะไรเนี่ย ของเธอสีชมพูของฉันสีส้มนะคะ
สีชมพู
ก็คือเกาหลีค่ะเขาจะเน้นสองสี สีส้มกับสีชมพูอะเนาะเออใช่
ขายดี best seller ต่อไปนะคะ
best seller เป็น บี บี ครีมเขาบอกว่าเป็นตัวที่ขายดีของ Missha Missha เนี่ยค่ะ สร้างชื่อมาโดย บี บี ครีมเลย บี บี ครีมจะช่วยเขาให้มีชื่อเสียงเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นตัวที่เขาเคลมว่าดี number one บี บี ครีมเลยนะคะ เป็น บี บี ครีมดอกไม้ค่ะ ก็คือคุณที่เป็นพรีเซนเตอร์คือคุณยูโนนั่นเองนะคะ คุณยูโนบอกว่าครีมตัวนี้นะคะค่ะใช้นะคะเป็นเนื้อบางเบาค่ะ ปกปิดเลิศเกลี่ยง่ายบำรุงลึกไม่เหนอะหนะกันแดดกันน้ำนะคะ
สำหรับใครที่อยากได้ บี บี ครีมใหม่แนะนำให้ไปลองนะคะแต่ว่า
อืม
บี บี ครีมมันก็เออมันมีกี่เบอร์นะสามสี่เบอร์ป่ะ
เออหลายเบอร์แต่ว่าตัวนี้ได้เบอร์ยี่สิบสามมา
ประมาณนั้นนะแต่ว่า ซึ่งซึ่งมันดำไปนิดนึง
ซึ่งมันทำกว่าห้าทิปที่จริงเอาเป็นว่า
ก็คือไปลองไปลองสี
ไปลองสีเอาดีกว่า
แล้วก็ลองเนื้อกันดูดีกว่าว่ายังไงแต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้ลองใช้เพราะว่าเขาบอกว่าเหมือนเหมือนจะเปลี่ยนให้เพราะว่าสีมันไม่ใช่
อืม เดี๋ยวรอสีตัวเองมา เออก็คือสีที่ได้มาคือสียี่สิบสามนะคะยี่สิบสามถามว่าผิวประมาณไหนก็คือคนที่คล้ำกว่าจิ๊บนิดนึงนะคะ คือของจิ๊บเนี่ย คนที่ผิวประมาณจิ๊บหรือผิวคุณจุ๊บเนี่ยควรจะเป็นเบอร์สักเดี๋ยวเอาหน้าเข้ามาหน่อย อ่า เบอร์สักยี่สิบเอ็ดนะคะ ก็คือแต่ว่าถ้าใครผิวคล้ำกว่านี้ สาวไทยทั่วไปยี่สิบสามใช้ได้จ้ะ ก็คือตัวนี้ก็เขาบอกว่าดี ให้เลยไปหาลองมาดูนะคะ
ไปลองเนื้อกันก่อนก็ได้
อืมอ๋อเดี๋ยวสำหรับผิว
แห้ง
แห้ง ตัวนี้ผิวแห้งจ้ะ
อันนี้สำหรับผิวมันค่ะเป็น บี บี ครีมเรียกว่า บี บี ครีมหลอดแดงนะคะก็คือตัวนี้จะมี เอส พี เอฟ สิบสอง พี เอ บวกบวกบวกนะคะตัวนี้เป็นเบอร์ยี่สิบสามเหมือนกันก็เป็นตัวที่ขายดีเหมือนกันแต่ว่าตัวนี้เหมาะสำหรับผิวมันค่ะก็คือเวลาใช้ลงไปจะแบบแนวว่า
อืม อืม ใช้นิดเดียวด้วย หลอดเล็กอืม
เอ่อคุมความมัน
อืม เพราะมันมันพอพี่หน้าเรามันแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องแบบโบกมากอะไรมากอืม
ใช่ใช่คราวนี้มี บี บี ครีมนี่มีแยกแล้วนะผิวแห้งผิวมันเพราะฉะนั้นคุณมีสิทธิ์เลือกแล้ว
ถูก ไม่ใช่แบบว่ามีฉันมีเบอร์เดียว
อืมมีเบอร์เดียวเนื้อเดียว
เนื้อเดียวอะไรเงี้ย เออ บังคับซื้อสุดๆไม่ใช่ อันนี้เรามีทางเลือกแล้วค่ะ
คุณมีทางเลือกแล้ว
อ่า ต่อไปตัวสุดท้ายของวันนี้ค่ะ เป็นแป้งนะคะ แป้ง Signature ของเขาเหมือนกันค่ะ ชื่อว่า Signature High Glow Duo Pack นะคะ เอส พี เอฟ สามสิบห้า พี เอ บวกบวกบวกโอเค ตัวนี้ทำไมถึงเป็น Duo ก็คือตัวนี้ค่ะมีสองสีในตลับเดียว ตลับก็ไฮโซเหมือนกันเหมือนเดิมนี่เลย
คล้ายๆอายแชโดว์เนาะอืม
ก็คือเวลาทานะคะ จะรู้สึกว่าดิฉัน ไฮโซมากทีเดียวนะตลับสวย
อืม มีถุง
โอเค
ถุงมาให้
มีถุงด้วยแล้วก็มีพับพับนี้พิเศษฝากถือไว้ก่อน
ถุงกำมะหยี่ อ่ะ
อ่ะเริ่มจากสีสีก่อนนะคะ ก็คือเขาจะเป็นสองสีค่ะ เป็นดูโอนะคะ
นี่มันเบอร์อะไรอ่ะ
เบอร์ยี่สิบสามเหมือนกันจ้ะ <laughs> เดี๋ยวรอเบอร์ยี่สิบเอ็ดมานะ แต่ว่าที่จริงๆดูจากจากสีอ่ะยี่สิบสามมันก็ไม่เข้มมาก แต่ว่า ถ้าขาวมากๆควรจะเป็นยี่สิบเอ็ดดีกว่านะคะ ก็คือมีทั้งสีที่ไว้ใช้ ทาปกติ แล้วก็เป็นตัวสีอ่อนเป็นไฮไลท์นะคะ หรือว่าจะปัดรวมกันก็จะได้หน้าที่กระจ่างใสนะคะ ในทีเดียว
อันนี้อันนี้นี่เทคนิคเทคนิคก็คือแบบประมาณว่า
อืม
เออจูคิดว่าเขาใช้แบบอย่างนี้ใช่ไหมคะป้าบลงมาตึกอย่างงี้แล้วก็อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นไฮไลท์มันก็จะอยู่ข้างบนไง
อืม
นึกออกปะ ตัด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 ไฮไลท์ก็จะอยู่ข้างบนแล้วไอ้แป้งเงี้ยก็จะอยู่ข้างล่างก็คือจะทำให้หน้าดูมีมิติโดยที่ไม่ต้องไปแบบ
อืม อ่ะ
ทาไฮไลท์เพิ่มสำหรับคนที่ต้องการขั้นตอนเดียวอืม
ประหยัดไง นะ ไม่ต้องซื้อไฮไลท์เพิ่มมันมีไฮไลท์ในตัว
หรือว่าเธอจะปัดให้มันรวมกันก็ได้มันก็จะเป็นแป้งที่ดูวิงวิงนิดนึงอ่ามาอธิบายเรื่องพัฟของตัว
อืม
Signature Pack นี้นะคะก็คือจริงๆแล้วเขาอธิบายนานมากเป็นภาษาเกาหลีแต่มีล่ามมันจะมีอ่าสองด้านนะคะด้านแรกเนี่ยจะเป็นด้านที่มันมีขนขนขึ้นมาค่ะส่วนอีกด้านนึงจะเป็นพับเนื้อพับแน่นๆนะคะคือดูในวิดีโอนี้มันอาจจะไม่เห็นชัดเนาะต้องไปลองสัมผัสกันดูเขาบอกว่าเราใช้ได้สองอย่างค่ะคือถ้าเราใช้ด้านที่มันเป็นขนขนเนี่ยก็จะแนวว่าทาแป้งแบบบางเบา
เออ
เบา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 
อืม ไม่ต้องการกดหนักอ่ะ
แต่ถ้าเป็นด้านที่แน่นๆก็เหมือนจะแพ็คลงไปอะค่ะเป็นเหมือนแป้งผสมรองพื้นที่เราจะแพ็คแพ็คแพ็คลงไปให้มันปกปิดนู้นนี้อย่างเงี้ยค่ะคือแบบว่าสามารถใช้ได้สองอย่าง นี่มันเก๋จริงๆเลยนะเป็นได้ทั้งแป้งทั้งไฮไลท์แล้วก็ยังแบบทาเบาๆก็ได้หรือว่ากดหนักก็ได้เงี้ยมีฟองน้ำให้เลือกสองแบบด้วยถือว่าเป็นแป้งอุ้ยเป็นแป้งที่เก๋จริงๆ
ระวังตกระวังตก อืม ใช่ ชอบอะตลับสวยอะเวลาลุกขึ้นมาไม่ต้องแอบอุ้ยฉันใช้แป้งอะไรเนี่ย
ตลับงามนะ
อย่างงี้เป็นตลับที่
คือทุกอันทุกอันที่เป็นแนว signature มันจะเป็นอย่างนี้
อืม สวยเป็นสีทอง
เดี๋ยวมีรูปมาให้ดูนะคะเอ่อ
รูปบรรยากาศงาน รูปบรรสิ่งของอืม
เอ่อรูปบรรยากาศงานแล้วก็สิ่งของเหล่านี้นะคะก็คือเดี๋ยวจะเห็นว่าในร้านเขาเนี่ยบรรยากาศงานเนี่ยมันเอ่อมันจะมี
คนเยอะมาก
คนเยอะคนเยอะไม่เน้นไม่เน้นไม่เน้นคนเน้นของของเยอะมากเยอะมากจริงๆอย่างเช่นอย่างเช่นลิปกลอสเนี่ยก็มีแบบเลือกแบบเธอจะเอาบีบเธอจะเอาทาเธอจะเอาสีเป็น
ของเยอะมาก
tint จะเปลี่ยนสีได้นู้นนี้อ่ะมันแบบมันมีเยอะอ่ะมีให้เลือกเยอะเฉพาะลิปกลอสก็เยอะแล้วเงี้ยมาสคาร่าก็เป็นตับอ่ะคือแบบเป็นตับแต่ไม่ไม่เฉพาะรุ่นที่เราได้มานะ
อืม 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 ใช่ใช่ใช่
มันมีมันมีหลายรุ่นเป็นตับ
เยอะมากเยอะจริง
หัวเล็กหัวใหญ่หัวอะไรไปลองกันดูเลย
ๆแล้วก็ไอ้นี่ยาทาเล็บ คือจิ๊บเห็นแบบว่ามันมันเป็นยาทาเล็บที่แปลกอะกลิสตง
ยาทาเล็บก็เยอะ
glitter ในยาทาเล็บมันมันไม่เหมือนมันไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเหมือนเป็นนวัตกรรมใหม่ที่แบบเออไปถึงหูแบบตื่นเต้นว่ะแบบทำไมของเยอะอะไรเงี้ย
เอาหล่น มันมันถ้ายาทาเล็บนี่ก็ราคาไม่แพงนะคะส่วน
อืม
ของพวกนี้จุ๊บอาจจะไม่ได้รู้ราคานะคะ แต่ว่ายังไง
gloss ประมาณห้าหกร้อยจะแบบไปดูราคามาประมาณนั้นเออแต่ว่าแนะนำให้ไปดู
แนะแนะนำให้ไปดู วันนั้นไปลอง gloss อันนึงมัน Amazing มากเลยเธอ เขาบอกว่ามัน
เขาเรียกว่า Neon Tint Gloss
เป็น เออ neon tint ก็คือแบบ มันเป็นสีฟ้า เดี๋ยวจะมีเห็นรูปเดี๋ยวจะเห็นรูป
ในหลอดเป็นสีฟ้า พอทาปุ๊บเป็นสีชมพู
เออเออมันเปลี่ยนสี
สักพักเป็นเข้มเข้มขึ้น
เออชมพูเข้มขึ้นเปลี่ยนสีได้แล้วมันติดติดติดแบบพอฉันเช็ดออกแล้วมันก็ยังแบบมีสีชมพูติดอยู่
เออแบบเก๋นะ อ่ะ อีกทีหนึ่งก่อนจะจากไปเราฝากอีกทีค่ะ แบรนด์ทั้งหมดที่เราพูดมานี้นะคะ ชื่อว่าแบรนด์ Missha นะคะนะคะเพิ่งจะเข้ามาในไทยอีกครั้งหนึ่ง M I S S
เครื่องสำอางเก๋ๆจากเกาหลีนะคะ
H A นะคะ ใช่ค่ะอยู่สยามสแควร์ซอย สิบเอ็ดจะมีสาขาเดียวนะคะ ใครอยากไปดูของแท้ของจริงต้องไปที่ร้านนะคะ เท่านั้นจ้ะ
อืม ลองไปเลือกกันดูเนาะ
โอเค
เพราะว่ามันมีของให้เลือกมากมาย
อืม อ่า แล้วอีกนิดนึงก่อนจะจากไปค่ะ เดี๋ยวทั้งหมดนี้นะคะ ถ้าเวลาลองใช้จะจะถ่ายรูปนะคะ แล้วก็บอกความรู้สึกโพสต์ลงไปในแฟนเพจอีกครั้งหนึ่งค่ะ ยังไงวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากวิดีโอยาวนิดนึงเพราะของเยอะจริงๆเนาะ
ขอบคุณ Missha ด้วยที่ให้โอกาสดีๆกับเราอืมขอบคุณมากนะคะหวังว่างานหน้าคงจะได้ร่วมงานกันอีก
อืม ค่ะขอบคุณมากมากเลยค่ะโอเค ใช่ใช่อยากไป สนุกอะเออ แล้วแบบ nice คนต้อนรับดีมาก แล้วก็เออแบบเป็นแบรนด์ที่แบบน่าสนใจ เป็นแบรนด์เกาหลีแบรนด์หนึ่งที่จิ๊บคิดว่าโอเคเลยแหละ โอเค ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามชมวิดีโอ ยังไงติดตามกันวิดีโอหน้านะจ๊ะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
You're my beautiful girl, beautiful girl. 그대는 아름다운 나의 beautiful.
나는 너무 이뻐. 난 참 섹시해. 미모는 나의 무기. I'm a beautiful girl. 다 나를 보면 모두들 쓰러지네. 나는 beautiful girl.
신사숙녀 여러분 미녀를 소개합니다. 얼굴은 말할 것 없고 몸매도 정말 환상이지요. Hello hello.
나는 너무 이뻐. 난 참 섹시해. 미모는 나의 무기. I'm a beautiful girl. 다 나를 보면 모두들 쓰러지네. 나는 beautiful girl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 . Yeah.